กราบสวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามาตัดต่อก็ได้
ทุกท่านนะครับ ต่อบ่เป็นนี่แหล้ว
โอ้ย
พบกับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้ขอใช้ภาษาโคราชล้วนๆแล้วกัน
ภาษาถิ่น
ภาษาถิ่นของคำมอดครับ อันนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกล ไม่ใกล้ไม่ไกล
ไปละ
เซียวยุทธเซียวยุทธ
พระเอก พระเอกพระเอก
พระเอกพระเอก
มากหลายพระเอก
ยงยุทธ
กันว่าพระเอกมากหลาย
พูนละว่างเลยแหละคันว่าพระเอกเนี่ยมือเท้าเลยเป็นพ่อพญาทันทีแล้วพี่น้อง
ศิลปินน้อยหลายล้น
โอ้ยก็พูดแล้วเนาะ
มารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
เออ
เฮ็ดเป็นบ่ตัวจริงๆบ่
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่
มันก็ต้องออกแล้วลีลาท่าทาง
เจ้าล่ำเบิ่งดูเอา
เรามาขับก็ไม่แฟนฟัง
คอยล่ำบ่เป็นเด้
เจ้าอย่าบอกคือจะบอกเที่ยวเจ้าล่ำเบิ่งดู
ในสนุกน้อตัวหน้าทั้งลุงป้าดอกยาลาน
เอาว่าขึ้นไหมเหมือนกันนะเอา
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
ละ อ้าวลืมแล้วนะ
และศิลปิน
และศิลปินน้อหลายล้น
ละศิลปินน้อหลายล้น
มารวมพ้น
มารวมพล
อยู่สาวน้อยจนแน่น
อยู่สาวน้อยจนแอ่งอ่าง
ได้อยู่เด้ล่ะ
เรามาขับก็ไม่แฟนฟัง
ละมาขับก็ให้แฟนฟัง
ได้สนุกน้อทั่วหน้า
ได้สนุกนอทั่วหน้า
ทั้งลุงป้าดังยาลาน
นอลุงป้า และญาหลาน โอ้ยเนาะโคราชเอ้ยโคราชเอ้ย คอยล่ำอยู่พุ่นเหนือล่ำบ่ได้เด้
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกน้ำกัน สารพันแนวเสียงร้องส่งแฟนก็ค่อยเปื่อม บ่เคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮา เด้อน้องพี่
อืม
ฝากทำพันธไมตรี ลืมกันซุ้มพี่น้องไทยเฮานี่ แม่น ห่วมกันไปเด้น้อ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ละนา
ตื่นหมดเว้ย
สมมุติตัวของผู้ข้ารับหน้าที่
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่านี่คือเป็นหยังคือไปจังซั่น
ฮะ สมมุติตัวของผู้ข้า รับหน้าที่พ่อบุญเฮียงผู้ของเมืองเป็นจานผ่านมาเวลาล่ำ ส่วนว่าเมียของข่อยนั่นเจ้าแม่ละน้อยมันเป็นสื่อ ส่วนลูกคำนั้น เกิดมาผิวกระดำปีปีเป็นขี้ดอกถ่านไฟ
เออ ปวดแล้ว
นี่เลย
แม่นหยังล่ะเนาะ
ออกมาหาเขาจะข่าวดู
เอาได้ตัว กำลังสิไปเดี๋ยวนี้ละ
แน่น้องสาวล่ะผู้คำนางคำนาง
ละเสียงแซวแซวอยู่กลางป่า เออ
คือเสียง
สาวน้อยสาวน้อยมาฮอดแล้วเสียงแซวแซวอยู่กลางป่า
ดังบ่
โอ้ยเฮาลำแข็งเฮาลำบ่ได้ดอกนะ
เออว่าต่างกันดอกก็เหมือนกันละก็ร้องเพลงไงน่ะ
มันหยังไฟอิหยัง อืม มันก็ฝึกหัดบ่ยากดอกโอ้นู่นเด้เพิ่นมาแล้วเด้ไป ลงแล้วนะ ไป เออลาอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป หาลาอุ๋งอิ๋งจักหน่อยกัน มาแล้วมาถึงแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นถ่ายรูปอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องเลยนะฮะ
คุณแม่เสียงรอเสียงรอแท้
สองอันอันนี้ไอ้อันนี้ไอ้ช่างไทยได้นี่
หลังอ่าน
ฮะ
ตัวเล็กนิดเดียว
เออน่ารัก
เห็นแต่ในจอ
เออเออโอเค
บาสไปพอหมดแม่สุดยอดเลย
อืม
เฮ้ยกินข้าวต้มปะ ข้าวต้มมัดข้าวต้ม แซ่บเลย เออแซ่บ
พ่อพ่อพ่อมาบังผู้ชายเร็ว
ใส่ โอ้
นายลูกสาวนี่ล่ะ
เจ้าคือผู้รอด
เอาคือว่าเปลี่ยนส่งเหี่ยวหยอดบ่แม่นบ่
เดี๋ยวก็ไม่อยากเปลี่ยนส่งในเร็ว เปลี่ยนส่งในเร็ว
เป็นยังไม่ใส่ผ่าลมมั้งบอ
เนี่ย
แข่งเร็ว
เจ้แมน
กันใจพาลงเนี้ยจะใหญ่บ่ได้จักซั่นเด้
พี่มอนน่ะขี่ใส่ผาเลย
แม่
แบบว่าบอกพ่อเด้พ่อ
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องขี้อย่าเว้าเรื่องขี้
มวนบอไปบ้านมาบ้านเนี่ยมวนบอ
โอ้ยหิวข้าวฮะ
มวนบอ
เอาม่วนตัว
อยากไปอีกอยู่ได้
ไปที่
มันสิมีแก่งคอมือได้มั้ย
วันที่เท่าไหร่บุมันมีอยู่มีดิ
มิถุนา
ไปอีกเนาะ
ไป
ถึงเวลานั้นมันก็คือสิแห้งสิแล้งแล้วล่ะคือสิฝนบ่ตกดอก
หัวถ่วม มื้อนี้เข้ามาส่งพลังอยู่
แล้วก็ปล่อยวางนะ
ส่วนที่เบิร์ดเป็นพลังสด คือว่าเจดีหัวมันสั่นพลังสด
มาถึงแล้วก็เดินทางไปเต้นเจ้าของ โอ้ยเนาะ <laughs> ย่างเร็วแท้ตัวหน่อยๆนึงอะ
ลูกสาวน่ะสบายเลย
เรียกคนฝากว่าเป็นตลอดเด้อปอ
ไม่ได้แค่แน่แล้วล่ะ โอ๊ย
ผู้เบาแล้วสดใสไหลไปแล้วโอ้ ก็ท้ายลูกน้องผมไหม
เออเอา เป็นบ้าหัวไปเลย น้องเบียร์เป็นบ้าหัว
อย่างเลย
สวัสดีครับเสี่ยนนท์สวัสดีครับ
เสี่ยนนท์ครับ
โอ้ยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ออกเนี่ยพอคนเบื้องหลายเนี่ยไอ้พ่อออกน้ำได้นึง
เออ
น่า
เอ้ย เออ
พ่อเอก
โอ้ย ผู้กายเกี่ยวกับมา ขอพลังบุญ
กินข้าวไปละ ลากินข้าวไป กินข้าวยัง
กินยัง
มาท่านกิน
แม่ว่าพ่อกินอึ่งอย่างบ่
ฮะ
เดี๋ยวกินกันจะเนี่ยพ่อชิตามาแล้วได้เห็นพ่อชิตาไหม
เอามีอึ่งย่างที่มื้อนี้
แม่มื้อนี้แม่
ได้ล่ะ โอ้
ครับ
ไกลแน่แล้ว
แต่แมงไม้เยอะเหลือเกิน
มาครับพี่น้องครับมาเที่ยว
มื้อนี้ล่ะมีเมนูเด็ดเด้อพี่น้องอึ่งย่างพะนะ
ขึ้นสากแล้วเนี่ย
ผู้ใด
ให้ลาได้พักผ่อนก่อนให้ลาได้หาข้าวหาน้ำกินจักหน่อยจะขึ้น check sound แล้วพี่น้อง เอาฝากไว้ในเด้อสำหรับช่องคำมอสลำเพลิน Official นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจังพ้อกันครับพี่น้องครับ
มื้อนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ